สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับเปิ้ลซ่ากันอีกแล้วนะคะ เรายังอยู่กันในงาน Motor Expo นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับบูธ Hyundai นะคะ กับรถด้านข้างเปิ้ลเลย รถคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ STARGAZER ซึ่งนำมาโชว์ แต่ยังไม่ขายไม่บอกถึงสเปค ไม่บอกถึงราคา ไม่บอกอะไรทั้งสิ้น จนเป็นที่มาว่าเราต้องมาเรียนรู้เอง แล้วเปิ้ลจะพาทุกคนพาชมไปพร้อมๆกันว่า Hyundai นำเจ้ารถอเนกประสงค์คันนี้มาเนี่ยความน่าสนใจเป็นอย่างไรกันบ้าง เฮ้ย แต่ดูดีๆนะ ด้านหน้าเขานะ เส้นสายตรงนี้เนี่ย Daytime Running Light เนี่ยเปิ้ลว่าเหมือนรุ่นพี่เขาเลยนะ ตัว Staria อ่า แล้วก็รูปทรงด้านหน้าเนี่ย คล้ายกันเลยนะ แต่ยังไงสเปคที่แน่นอนนะเปิ้ลก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร กระจังหน้าเขาดูแปลกตามากๆเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นแบบสีดำกลอสเงาเลย ส่วนด้านล่างตรงนี้นะก็จะเป็นส่วนของที่น่าจะเป็นหลักพลศาสตร์ในการกระจายพวกความร้อนอะไรมา แต่เดาว่าคันนี้น่าจะใช้น้ำมันอยู่นะคะ ในรุ่นของ STARGAZER ค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ส่วนล้อและยางนะคะ ตรงนี้เขาก็ยังไม่ได้เผยสเปคมา แต่เราก็มาแอบดูกันเองเลยว่า เป็นขนาด สิบหก นะคะ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะ ลายล้ออัลลอยอย่างนี้เลย เฮ้ย สวยนะ มันจะดูเป็นแฉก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 เหลี่ยมคม สวย เอามาโชว์อย่างเดียว ซึ่งรถคันนี้นะคะ เขาบอกมาว่าผลิตจากโรงงานที่อินโดนีเซียนะคะ ซึ่งคันแรกเนี่ยจะเป็น Hyundai Creta และตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่สอง ไม่ขายแต่เอามาโชว์ ก็เป็นรถอเนกประสงค์ที่แบบว่าเฮ้ยดูความน่าสนใจ ตัวกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถ มือจับโครเมียม มาดูรอบๆก่อนเขาบอกว่าด้านหลังเนี่ยเป็นไฮไลท์สำคัญเลย นั่นก็คือ นี่เดี๋ยวอีกนิดนึง แอบเปิดเอาไว้ เปิ้ลคิดว่าความน่าจะเป็นที่เดาเอานะ น่าจะต้องเติมน้ำมัน เพราะนี่ออกแบบมาแบบนี้ แต่เขาไม่บอกสเปคไม่บอกอะไรเลย รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้เราเปิดมาจากในตัวรถแล้ว แล้วด้านหลัง อยากให้ตากล้องอ่ะมองไปตัวไกล อยู่ไกลๆนะ ด้านหลังเขาบอกว่าถ้าเกิดดูดีๆเนี่ย รูปทรงด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปตัว H นะ รูปตัว H เป็นกระจกแบบนี้เลย ซึ่งเป็นกระจกที่กว้างมากๆ ซึ่งคล้ายกับรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นพี่ Staria เลยนะคะ โลโก้แบตบอกติดอย่างนี้เลยว่าเป็นรุ่น STARGAZER นะคะ แล้วก็โลโก้ Hyundai ชัดเจน เฮ้ย ตรงนี้สวย เห็นไหมสวย เส้นสายตรงนี้แดงยาวเลย แล้วก็มีไล่ฝ้า มีปัดหลังด้วย โดยรวมสวยนะ แต่จะสวยยิ่งกว่า ไปดูข้างในก่อนว่าเขามีความสะดวกสบายอะไรบ้าง แล้วก็นั่งสบายหรือเปล่า ไปดูด้านในกันค่ะ Let's go ว้าว ข้างในสวยอะ ดูเข้ามาสะอาดสะอ้านสะอาดตามากๆเลย สังเกตอันดับแรกก่อนเลยนะ คือเปิ้ลนั่งสัมผัสเนี่ยตัวสัมผัสกับเบาะเนี่ยเบาะนุ่มนั่งสบาย สีเบาะจะเป็นสี two-tone เทาแล้วก็ขาวทำให้ดูสบายตามากๆ แล้วก็มีรูเล็กๆๆๆเดาเอาว่าน่าจะช่วยเรื่องของความที่แบบไม่อมความร้อนเวลาตากแดดเนาะที่พักแขนตรงนี้เป็นวัสดุนุ่มอะวางสบายแต่ยังเป็นเบรกมือเป็นแบบ manual อยู่นะคะ เกียร์ก็เข้าใจง่าย P เฮ้ยจับแล้วมันก็ดูล้ำๆนะ ใช้งานแบบธุรกิจก็ได้ หรือครอบครัวก็ได้ อันนี้แถวหน้านะ พวงมาลัยปรับได้กี่ทิศทาง ยืดยุบขึ้นลงอ่ะก็ปรับให้เหมาะสม ส่วนด้านข้างเนี่ย ก็กระจกไม่ออโต้นะคะ โดยรวมแต่มี ยู เอส บี ให้มี power outlet ให้ช่องแอร์อะไรต่างๆ นานา แต่เราไม่ได้สตาร์ทรถนะคะ เพราะเราอยู่บนเอ่อกันในรถให้ดูกุญแจ เฮ้ยกุญแจสวย สวยงาม แล้วก็มีช่องใส่ของอีกสองช่อง ตรงนี้ก็วางของอเนกประสงค์ ตรงนี้มีช่องลับสำหรับวางของจุกจิกเขาออกแบบได้แบบใส่ใจสำหรับคนที่ชอบเอ่อชั้นวางของเก๊กก็เล็กๆนิดนึงอ่ะไปดูแถวสองบ้างว่านั่งสบายไหมไปจ้ะ โอ้ แค่เปิดประตูมาหลุมใส่แก้วทางฝั่งนี้ใหญ่มาก มีใส่ขวดน้ำได้อีกถึงสามขวดนะ แล้วก็ช่องใหญ่ๆตรงทางด้านนี้นะ ของมือของผู้โดยสารตอนหลัง ความนุ่มไม่แพ้กัน มีที่พักแขน อ่า โอ้ ช่องเก็บของ ช่องเก็บของ เฮ้ยมันชอบอะไรที่เป็นรายละเอียดจุกจิกจุกจิกมากเลยอะแล้วด้านซ้ายมือเปิ้ลนะของผู้โดยสารข้างๆเนี่ยเขามีเหมือน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ของเครื่องบินอะอ่ะ เอาถาดขึ้นมาวางปุ๊บ วางแก้ววางหลุมนี่ได้เลย มีช่องอากาศ แอร์ปรับอากาศก็ปรับง่ายๆ หมุน หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามระดับแรงลม อู้ดี แล้วก็เป็นจุด ไอโซฟิก สามารถใส่เบาะเด็กได้ หนึ่ง สอง แล้วก็มีผู้โดยสารตอนหลังอีกสองเบาะหกที่นั่ง เฮ้ยดีดูสะอาดตา ก็สำหรับรถครอบครัวได้ หรือจะเป็นรถสำหรับนักธุรกิจก็ได้ ใครที่บอกว่ามองหารถครอบครัวหรือรถมองเป็นรถอเนกประสงค์นะ ก็ลองมาดูกันก่อนมาชมกันก่อน รถคันนี้เนี่ยให้ชมแค่ภายนอกภายใน ยังไม่ได้นำมาขายแต่อนาคตเขานำมาขายอย่างแน่นอนก็รอติดตามกันดูนะคะ ส่วนท่านใดที่มองหารถตู้ที่เป็นรถตู้พรีเมียมตอนนี้นะคะ อย่างที่เปิ้ลบอกไปว่า ก็เดี๋ยวพาไปชม แล้วก็พาไปดูรถไฟฟ้าที่ยังมีมาด้วย อยากรู้เป็นยังไงไปชมพร้อมกันค่ะ ทุกคนค่ะ และอีกหนึ่งคันนะคะที่โชว์ตรงคอนเซปต์กับงานครั้งนี้นะคะ ในงาน Motor Expo นะคะ กับรถ ioniq 6 นะคะ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจอดเคียงข้างกับ ioniq 5 ด้วย แต่คันนี้จะมีความพิเศษว้าวยังไง มาดูพร้อมๆกัน ดูรองเท้าเขาก่อนนะคะ ด้วยล้ออลลอย ลายที่ทุกท่านได้เห็นกันเลยนะคะ ขนาดล้อเนี่ย เดี๋ยวอ่านสเปคให้ดูนะคะ สองสี่ห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ สวยงามมาก ตอนนี้นะเปิ้ลมีกุญแจอยู่ในกระเป๋า แต่ว่าเดี๋ยวจะพาชมรอบๆคันก่อนว่าความสวยงามเป็นยังไงบ้าง นี่กุญแจ เรามีกุญแจอยู่ในกระเป๋าเข้าตัวรถ รถจะเปิดทันที ด้านหลังบ้างค่ะ สวยงามมาก ดูล้ำ ดูเทรนด์ทันสมัยมากๆ สมกับความเป็นรถไฟฟ้านะคะ โอ้ my god มาดูด้านหลังทุกคน ดูไฟ ดูไฟ เอ้ย มันว้าวมากเลยอ่ะ ไฟแบบท้ายยาว แบบเล็กๆๆๆใส่ใจรายละเอียดเยอะมากๆ มีกล้องมองหลังด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวลองมีกุญแจลองเปิดท้ายให้ดูนะ นี่พร้อมเขียนชื่อรุ่นเลยว่า Ioniq แล้วก็ใส่เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ น่าจะตัวนี้ อ๋อ มาแล้ว ว้าว ก็สามารถเปิดปิดได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าแน่นอนว่าตรงนี้น่าจะเก็บในเรื่องของตัวปลั๊กที่สำหรับชาร์จรถคันนี้นะคะ อ่า ก็ปิดได้เลยเป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกัน หรือจะกดตัวนี้ปิดเพื่อล็อกได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าไปชมความสวยแล้วก็ล้ำๆกันด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ ไปกันเลย อู้ อู้ดูสิ มันล้ำมากๆเลยกระจกมองข้างอ่ะ มันเห็นแบบว่าเป็นภาพวิดีโอชัดเจนมากๆ ข้างในเนี่ยมันดูล้ำสมัยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอแสดงผลจอกลาง รวมถึงจอแสดงผลของผู้ขับขี่ พวงมาลัยปงปุ่มเยอะมาก เกียร์เป็นเกียร์มือนะคะ ซ้ายขวาอยู่นี่ เฮ้ย มันตื่นเต้นอะมันเล้ามากเลยอะมี wireless charger มี ยู เอส บี มีปุ่มต่างๆ auto brake hold ปิดเปิดล็อก แล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานด้วย ว้าวมากเลยอะโอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ อู้ อู้อีกแล้วด้านหลังก็ดูล้ำสมัยเช่นเดียวกันนะคะ เบาะนั่งสบาย รองรับศีรษะ headroom เหลือๆขาก็เหลือๆ มีจุดชาร์จไฟนะเป็น Type C มีแอร์หลังให้ด้านหลังเป็นตะข่ายดูแบบเก็บได้แบบล็อกแน่นอน ตรงกลางวางแขนวางแก้วได้ ISOFIX สำหรับใครมีครอบครัว ใครที่อยากดูรถล้ำๆสำหรับรถไฟฟ้านะคะ ซึ่งกลยุทธ์ทางทาง Hyundai เนี่ยเขามองถึงเทรนด์ไฟฟ้าที่เอามาโชว์ถึง สอง คันด้วยกันไม่ว่าเป็น ioniq 6 และก็ด้านข้างนะคะ ioniq 5 และยังมีโปรโมชั่นของคันอื่นๆอีก ไม่ว่าใครจะซื้อตัวเครต้านะคะ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาเขามีของรางวัลแจกให้กว่า สามจุดแปด ล้านบาทนะคะ ดูเงื่อนไขได้เลย และสุดท้าย Staria ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะ แวะมาที่บูธ Hyundai ค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเปิ้ลซ่าด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ